เพจนุกเกอร์โซน ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีโปรแถมอีก 100 เพชร จดลงทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ UID และ Mail Pass ปลอดภัย 100%แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีไฟทุกวัน ลิงก์เพจใต้คลิปเลย
นะครับต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนายทีเคนะครับ วันนี้ก็มากับอีกแล้วนะครับกับกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะคนดู ซึ่ง ปืน ซองยาวเพิ่งมา แล้วก็เอากลับมาอีกแล้ว ในส่วนของการหมุนครบ 100 ครั้งการันตี 1 กระบอกนะครับคนดูก็เหมือนเดิมเนาะ เก็บโทเค็นเหมือนเดิม สำคัญคือ ผม ขาดกระบอกเดียวและผมมีเพชรอยู่แค่ 2,000 เพชร ในการสุ่ม เจ้าส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ นี่ครับ พอดีมีการปรับ เปลี่ยนกฎนิดหน่อยนะครับทำให้ผม ไม่ได้มีเพชรมาสุ่มให้คนดูดูบางคลิปนะครับผมต้องเลือกว่า ผมจะมาสุ่มคลิปไหนเนาะแต่คลิปเนี้ยผมต้องมาสุ่มเพราะว่าผมก็ ยังขาดในส่วนของเจ้าส่วนของสกานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อน มา เหมือนเดิมครับคนดู 1,500 ครับการันตี 1 กระบอก แต่ส่วนว่าจะออกกระบอกไหนก็ต้องรอดูเนาะ ก็หวาดระแวงเหมือนกันเนาะว่าจะไม่ออกแต่มันก็ออกอยู่แล้วเนาะ 1,500 นะครับ มันก็นับนะครับ 10 ครั้งนะครับสุ่มไปเลยรอบแรกไงก็นับไปแล้วรอบแรกก็ ถ้าสุ่มรอบแรกผมว่าน่าจะไม่หมด 1,500 น่าจะหมดประมาณ 1,400 เนาะ1,400 นิดๆ มารอบแรกสุ่มเลยดีกว่า รอบที่2จัดไปเลย ไอเรื่องความเกลือนี่มันคือแบบมัน ไม่เข้าใครออกใครเนาะ ท่องมนต์ท่องมนต์ โอ้ยหรือว่าผมต้องเปลี่ยนชุด ต้องเปลี่ยนชุดก่อน ต้องเรียกกับตัวตึงแบบลงก่อนอะไรแบบเนี้ยมงหมัดถอดให้หมด เอามา พร้อม สุ่มไปแล้ว2 ครั้งนะรอบที่3ไปเลย รอบที่4ครับผม รอบที่5ฮึบ เกียร์ มาลุ้นดีกว่าว่า มันจะออกเป็นกระบอกไหนเนาะ ให้ผม แต่ผมว่า มันน่าจะออก <laughs> กระบอกที่ผมมีอยู่แล้วถ้าออกกระบอกที่ผมไม่มี ก็จะดีมากเลย ในส่วนของเจ้าส่วนสกัดอะ เมกาโลดอนนะครับ ว้าย ฮึบ ฮึบ โอ้ย ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง ผมว่าใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ น่าอีก2รอบหรือไม่ก็รอบนึงออกแล้ว ฮึบอุ้ย โอ้โหได้ซ้ำว่ะคนดู เนี่ยมันออกซ้ำอีกแล้ว โอ้โห ท้อเลย แล้วผมจะเอาอะไรกินเนี่ย <laughs> ออกซ้ำอีกแล้ว เหลือเท่าไหร่วะ 5,000 โอ้โหเดือนนี้กัดก้อนเกลือ ไปสุ่มต่อ เผื่อฟุกออก ฮึบ โอ้ย ไป รอบสุดท้ายแล้ว โอ้ย ยังไงยังไง ยังไง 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 โอ้โห ไป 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 ไปกันต่อ ไป ไป รอบสุดท้ายไป หมดคำสิเว่า จน
Chegou a hora, solta o som.
คงไม่มีวาสนา คงไม่มีวาสนากับซอง ไม่ใช่ซอง <laughs> คงไม่มีวาสนากับ สกาเมกาโลดอนเราเลย โอ้ย มังกร โอ้ยเสียใจ แอคท่าใน โหมดปืนหมดแล้วกันนะคนดู ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่นะครับ เดี๋ยวประมาณ กลางเดือนพี่ค่อยมาเอาใหม่แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็มีกฎเปลี่ยนหลายกฎเนาะก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กัดก้อนเกลือนะครับ สัปดาห์นี้ไม่ใช่ดิ ตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไปเนาะผมอาจจะ ทำคลิปน้อยลงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไงถึงแบบให้คลิปมันเพิ่มขึ้นเนาะ ไอเราก็อยากทำคลิปเนาะเพื่อจะแบบได้ของรางวัลมา แล้วก็แบบมาส่งให้คนดูดู แต่คือเขาปรับแบบปรับใหม่มาก็อาจจะแบบว่านั่นแหละเนาะ ก็ต้องรอ เริ่มเดือนเหมือนเริ่มต้นใหม่ เดือนนี้นะครับ พอเดือนหน้าได้ของมาก็อาจจะแบบดีกว่าเดิมเนาะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับคนดูนะว่า ไอเติ้ลผู้นี้นะครับว่าจะมีเพชรมาสุ่มให้คนดูแบบสุ่มรัวๆแบบไม่สนหน้าไหนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็จนนะครับคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you.